น้องน่ารักอ่ะทุกคนพี่ FC บอกชอบการใช้ชีวิตเหมือนที่บุ๋มพูดเคยพูดไว้ว่าชอบการใช้ชีวิตของน้องปายเขาใช้ชีวิต คนเดียวได้ดีมากน้องบอกชีวิตมันก็ต้องเนาะมันจะมาผูกขาดกับใครต่อใครไม่ได้ มันก็ต้องมีคนอื่นเขาก็ต้องทำมาหากินมันต้องทำให้ได้อ่ะ <laughs> น้องน่ารักน้องน่ารักแล้วตารางงานน้องน้อยเนาะจริงตารางงานน้องน้อยจริงค่ะเดือนนี้น้อยมากด้วยมีล็อกคิว ที่แข่งรถไหนจะล็อกคิวซีรีส์ปรากฏว่ามันยกเลิกก็กลายเป็นน้องว่างไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือโอกาสพักผ่อนเนาะก็ให้น้องพักผ่อนผมว่าดีนะให้น้องพักผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยน้อง ทำงานมาเยอะแล้ว โอ้โหบุ๋มว่าสำหรับเป็นบุ๋มนะ จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่มีงานหรือเขาไม่ทำงานเลยเขาอยู่ได้สบายละไปโอดิโออ่ะกับครอบครัวน้องอ่ะที่มีกับ ไม่รู้ว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะบุ๋มว่ากับการที่แบบน้องมีประมาณเนี้ย บุ๋มว่าน้องน่าจะใช้ชีวิตได้สบายละไม่ต้องทำงานก็ได้แต่ด้วยความที่รัก FC น้องก็แบบมีงานไม่งั้น FC จะติดตามน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เธอน่ารักเธอน่ารักกับการใช้ชีวิตของเธอ เดี๋ยวเธอก็จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ผมว่าดีอ่ะให้น้องไปเถอะให้น้องแบบอุ้ยพูดซะให้น้องไปเถอะให้น้องไปพักผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำงานมันเยอะแล้วพักบ้างเนาะ น่ารักอ่ะ
แล้วต่อไปก็ สักพักเนี่ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมารับแล้วไปมหาสมุทรแอตแลนติกก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปทั่วโลกไปทั่วประเทศจ้ะ <coughs> อุ้ยขอบคุณ คุณอังคณาทอง สนามภูเก็ตให้ขึ้นโพเดียมนะลูกสาธุ สนามภูเก็ตที่เราพบเจอกับอัครเดชครั้งแรกหรือเปล่าที่สนามภูเก็ต สนามนั้นก็เฉียดเกือบได้ขึ้นโพเดียม แต่ไม่ได้ขึ้นนะครับ เมื่อวานเจอที่ไหนอะ เจอน้องปายที่อเมซอนน่ารักมาก เมื่อวานไปเมซอนด้วยเหรอ อ๋อไปเมซอนก่อนออกเดินทางใช่ปะอุ๊ย ใกล้จะบุกขอโทษ ตอนนี้มันมีอันนี้
ไม่รู้
มันมี
ไม่เจอกับอัครเดชครั้งแรกที่สนามภูเก็ต
ถึงยัง
ฝนตกมันเลยไม่ได้ขึ้น
หรือว่า ก็พอทนได้
ใช่อัครเดชไม่ให้แซง
แต่บางอะไรก็ไม่
ใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีมาก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่แบบว่า ความเชื่อว่าทุกคนก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำเหมือนกันไปก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำ กันทุกๆคน เพราะฉะนั้นเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างของตัวเองให้มันคุ้มแล้วถ้าเวลาทำงานก็ทำงานของเราให้เต็มที่ ช้อนใหญ่มากช้อนใหญ่เท่านี้
ข้อแถลง ไม่ได้อธิบาย ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะหนูนี่ กินข้าวแกงเขียวหวานจะมาก๋วยเตี๋ยวเรือเลย อายุ29ครับ แต่นี่คนน้อยจัง ที่แรก1 2 3เราติดแข่งรถไง มันก็เลยทำให้ตารางเราดูน้อยๆแต่มันก็น้อยจริงๆแหละ แต่มันก็แคนเซิลไปเพราะว่าสนามเราไปช่วยผู้ เป็นศูนย์อพยพแล้วก็ตอนสิ้นเดือนพอดี ล็อกคิวของซีรีส์ไปด้วยก็เลยยกออก อาจจะว่างเยอะๆหน่อย อาจจะชวนทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวกัน อิ่มแล้ว หมูเด้งอยู่ หมูเด้งอยู่ของด้อมเราก็มีนะหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งพี่หมูเด้งแก๊งผ้าถุงอ่ะ ไปหาพี่หมอดาวเติมวิตามินหน่อยค่ะน้องปาย พี่หมอดาวจะมาลากผมไปเติมวิตามินอยู่ วันเกิดปีนี้ไม่ตรงกับงานคอนเสิร์ตเลยจ้างไปดูก็ได้นะ แม่ปูป้ายขาว ป้ายขาวเลขอะไรไม่บอกครับ